การรับประกันเนี่ยปกติเห็นคุณจิ๋วแจ้งว่าเป็นลูกค้าเก่าใช่ไหมครับ ก็เคยใช้รถอยู่แล้ว เงื่อนไขของการรับประกันเนี่ย ในหน้าแรกเนี่ยจะเป็นระบุข้อมูลที่เป็นประโยชน์ รายละเอียดจะอยู่ด้านในนะครับ เรามีการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง มีการรับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ลักษณะของการรับประกันเนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ย ก็อุปกรณ์ ภายในรถนอกรถนะครับ รับประกันเกือบจะทุกชิ้นนะครับ มันจะยกเว้นเฉพาะสิ่งที่อยู่นอกเหนือของการรับประกันไม่มี เท่านั้นเอง นะครับ สิ่งที่อยู่นอกเหนือการรับประกัน จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ การไม่นำรถมาเช็คตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนด นะครับ การไม่ใช้อะไหล่แท้ฮอนด้าไม่ใช่ฝีมืองานซ่อมช่างฮอนด้านะครับ การดัดแปลงสภาพรถ เช่นติดแก๊สทำเครื่องเสีย
แล้วเปลี่ยนล้อไปเปลี่ยนล้ออะไรพวกเนี้ย
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนได้นะครับ แต่ให้อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันก็คือเราอนุโลมให้ขึ้นได้1 นิ้ว
แต่ที่
18 ขึ้นเป็น
ก็เป็น 19
19 นิ้ว ถ้า 20รับผิดชอบเรื่องโช้คช่วงล่างลูกปืนล้อเองเลยครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดมันใหญ่เกิน 19 นิ้วประกันภัยเขาไม่รับ
รถรถ รถรุ่นนี้มันต้อง20แล้วพี่ <laughs> 10 29ไม่สุดไม่
แต่มันไม่รับประกันเรื่องช่วงล่างไงครับเราก็ต้องยอมแลกกัน
เออ รุ่นนี้มันต้อง
โช้ค
20แล้ว
ช่วงล่างลูกปืนล้อ นะครับ ไม่งั้นเราจะต้องใช้ไปก่อน 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตรไปก่อนนะครับนี่อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกัน
อืม
แล้วก็เป็น อะไหล่สิ้นเปลืองข้อ 10ครับในนี้มีข้อ 10แจ้งอยู่ชัดเจนนิดนึง อะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆ ไม่มีการรับประกันคลัตช์หลอดไฟฟิวส์แปรงถ่านประเก็นท่อยางต่างๆ ท่อยางพลาสติกยางแท่นเครื่องใบปัดน้ำฝนแล้วก็ของเหลวและสารหล่อลื่น
อืม
นะครับของเหลวและสารหล่อลื่นไม่มีการรับประกันถ้ามันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกจะต้องเปลี่ยนตามวงรอบนะฮะที่ฮอนด้ากำหนดนะครับ พิเศษ แบตเตอรี่รับประกันให้1 ปีระยะทางไม่เกิน 50,000 กิโลเมตรนะครับ ในกรณีที่มันมีอาการสตาร์ทไม่ติด
หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ยางรถยนต์ อย่างใดอย่างหนึ่ง
ถึงก่อน
ยางรถยนต์นะครับถ้าใช้ของเดิม 18 นิ้ว
อืม
รับประกันให้ 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนบวมแตกร้าวรายงานนะครับ ที่เป็นเองโดยคุณภาพ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุ เช่นปีนเบียดตกหลุมกระแทกอันนี้เป็นอุบัติเหตุนะครับ ต้องไปเคลมในส่วนพวกประกันภัยและคนละส่วนกับผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้ก็จะแยก
อืม
เป็นข้อที่3นะครับเป็นรายการพิเศษ ตอนนี้ตารางซ่อมบำรุงครับ
มาแววรถ
ตารางการซ่อมบำรุงก็จะมีดังนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับ ทุกๆ 10,000 กิโลเมตร หรือ 6 เดือน พวกเลขกิโล 1,000 2,000 3,000 ไม่มีแล้ว เราจะไปที่ 10,000 ไปเลย หรือวิ่งน้อย วิ่งน้อยให้ดูระยะเวลาเป็นหลักเลยครับ 6 เดือน
แล้วตามธรรมดามันเปลี่ยนที่1,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ควรจะเปลี่ยนมันก็สัก
ไม่มีฮะ มันอยู่ที่ลูกค้านะ ถ้าเกิดมาตรฐาน Honda เราไม่จำเป็น เราให้ 10,000 เลย เพราะว่าเครื่องยนต์มันถูกการประกอบในห้องที่ปราศจากฝุ่น นะครับ มันสามารถเหยียบได้เลย ไม่ต้องรันอิน
อื ม
เนี่ยเราอยากเหยียบวันนี้เหยียบได้เลย กล่องจะเริ่มเรียนรู้รอบเดินเบาวันนี้วันแรก
อืม อืมรถรุ่นใหม่ๆมันไม่ต้องรัน
จะวิ่ง จะวิ่งหรือไม่วิ่งในวันนี้ครับวันนี้วันแรก160 170ยกเร่ง
ไปเลย
160แล้วสัก 2-3 ครั้งมันจะจำพฤติกรรมแล้ว ตอนนี้เวลาเราไปขึ้นไปใช้งานเนี่ยมันเหยียบแตะๆแล้วมันจะเบา
อืม
ขึ้นปื้นขึ้นปื้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เหยียบเลยตั้งแต่วันนี้นะครับ
อืม ผมเห็นมันมีปุ่ม eco ตรง
econ ตัวนั้น
econ ไอคอนรูปใบไม้อ่ะ
econ ตัวนั้นเป็นปุ่มควบคุมพฤติกรรมในการขับขี่นะฮะ
อืม
ก็คืออยากประหยัดให้กด อยากประหยัดให้กดนะอยากประหยัดให้กด
อืม
ไม่อยากประหยัดอยากจะซิ่ง
พอ พอกดปุ๊บมันจะล็อกความเร็วไหมอ่ะ
ไม่ได้ล็อกความเร็วเท่าเดิมแต่ขึ้นแบบนิ่มนวลเช่นมันเคยวิ่ง0
อืม
ถึง 100 เมตรใช้เวลาแป๊บเดียว
เห็นว่าขึ้นตามมันจะมีสีขึ้นใช่ป่ะ
สีรูปใบไม้อ่ะ
สีขึ้นมาควรอยู่ในสีเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอยู่ในสีน้ำเงินหรืออยู่ในสีฟ้าหรือสีเขียวมันจะก็คือเริ่มประหยัดกับประหยัดสูงสุดสีเขียวคือประหยัดสูงสุดแต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้านี่ก็แค่เริ่มถ้าเป็นสีขาว ปกติฮะกินน้ำมันปกติเลยนะครับอันนี้คือ
ถ้ากดทิ้งไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มี 2,400ได้เปรียบ 2,000 ตรงที่ว่ากดหรือไม่กดเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างเพราะว่าเครื่อง
อืม
แรงม้ามันสูง การ kick down การกดคันเร่งเนี่ยแล้วมันที่สำคัญมันมี paddle shift มีลบ มันขับเป็นเกียร์ manual ได้
อ๋อ
อย่างถ้าเกิดเป็นเครื่อง 2,000 มันต้อง
กี่ speed อะครับ
5 เกียร์มันต้องกด overdrive แต่ 2,400สามารถกดลบ1ครั้งเป็นเกียร์4ลบอีกครั้งเป็นเกียร์3ไม่ได้ขับต่อเนื่องมันก็จะวิ่งกลับไปวิ่งอัตโนมัติเหมือนเดิม
อืมขับมันเลยอย่างเงี้ย
มันมาก CRV ขึ้นโหดกว่า Accord เยอะนะครับเครื่อง 4 Accord สู้
โอ้โห
CRV ไม่ได้ครับต้องยอมรับจริงๆว่า
อ่า ใช่
ยิ่งตัว4ล้อนะยิ่งตัวที่เป็น4ล้อนะครับ
อ่า
เข้าโค้งดีกว่า Accord เยอะ
อืมอันนี้ตัวนี่ขับเคลื่อนสองล้อ
สัก 2ล้อ
สองล้อ
นะครับเพราะว่าเวลา VSA ทำงานเนี่ยมันจะทำงานพร้อมกับจับล็อก4ล้อ
อืม อืม
นะ มันก็เลยให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งแล้วมันไม่มีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์
อืม
คนนั่งหลังจะรู้สึกเลยว่ารถมันจะไม่เหวี่ยงเวลาเข้าโค้งแรงๆนะครับอันนี้คือ
อืม
มีคูปองอยู่ในนี้อีก2ใบ ใบแรกเป็นของรถ CNG อันนี้ไม่ใช่ CNG ไม่ต้องใช้นะครับใช้ใบนี้เลย บัตรตรวจเช็คฟรีตามระยะเวลา 10,000 กิโลเมตรหรือ นะครับ6เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ 20,000 กิโลเมตรหรือ12เดือนฟรีค่าแรง2ครั้งลูกค้าเสียเฉพาะค่าอะไหล่สิ้นเปลืองอะไหล่สิ้นเปลืองก็ในตารางซ่อมบำรุงนะครับพวกนี้อะไหล่สิ้นเปลืองทั้งนั้นเลย
เครื่องอะไรเนี่ย
น้ำมันเครื่องใส่กรองไส้กรองอากาศหัวเทียน
อะไร
นะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเฟืองท้ายจะถูกเปลี่ยนครั้งแรกที่ 20,000 หรือ12เดือนนะฮะจะมีค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยเพราะว่าน้ำมันเฟืองท้าย
อืม
ชุดหนึ่งเนี่ย 2-3,000 บาท
อืม
แล้วก็ยาวเลยนะครับยาวไปเลย นะฮะพวกเฟืองท้ายนะจะมาเปลี่ยนอีกทีนู่นเลยครับระยะนู่น6ไกลมากน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย 60,000 ทุกๆ 60,000 ครับ
ส่งท้ายนานเสียให้นาน
ข้างหลังเป็นแผนที่ศูนย์บริการทั่วประเทศนะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ
โอเค
อันนี้เป็นการันตี